คุณผู้ชมคิดว่า เกงก้าเนี่ย จะมี deck มาลงกับเขาไหมใน patch เนี่ย แต่ผมคิด deck ของเกงก้าออก ผมจะเอาเกงก้าตัวเนี้ยมารวมกับมาชาโด จะพาทุกคนไปดูว่า deck นี้คือ deck เกงก้าที่สามารถเร่ง speed เล่นเร็วได้เป็นยังไง ไปดู บอกเลยว่าชอบ
ถ้าจะมาเอา meta กับกับช่องนี้ค่อนข้างหายากนะครับวันนี้ ดึงก่อนเราขอดึงก่อนเราขอดึงก่อน อืม โหเราเจอเราเจอพี่จู้ เราเจอจู้ แต่ พลังงาน เปิดมาพลังงานต่อสู้เราก็ขึ้นเลยทันที โอ้เขาตั้งเขาตั้งได้แล้วอ่ะเนาะจู้เขาตั้งก็ได้แล้ว โอ้ โอ้โอ้พลังงาน โอ้โห โอ้พลังงานอย่างนี้ มา เรา มาเลยมา เราจบไปก่อน อยากรู้สิเด็ก เด็กนักสู้กับเด็กผีเราอะ มันจะโหดสักแค่ไหนอะ เนี่ยคนสู้ผีเป็นไงล่ะ อี อะไร <laughs> เนี่ยคนสู้ผี เราเราล่อเหยื่อเขาเลยอ่ะเขาจะตีก็ตีน้องจู้เราเขาจะตีก็ตี จู้จู้จะตีจู้ก็ตี มา มาเลยนักสู้พลังข้าวเหนียว จะต่อยน้องจู้เอง โอ้เขาสับน้องจู้ออกเลยเขากลัว พลังงานอู้หู สุดยอดทุกคน พลังงานอะไรกันเนี่ย เริ่มเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ ตอนนี้คือเริ่มมีกลิ่นนะพลังงานเรียกว่า พลังงานหินนี่คือขึ้นรัวๆเลยทุกคน ลางไม่ดีลางไม่ดีตอนนี้ลางไม่ดี ไม่เป็นไรแต่เราเรามีเซตเรามีมาชาโด เอาสิ ทนแรงมาชาโดเราได้หรือเปล่า คนสู้ผี ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มา มา มา มี deck ใหม่มาโชว์ เดี๋ยวแข่งเสร็จแล้ว ไม่ครับ ไม่ วันนี้จะมา เนี่ย ถ้าอยากเล่น donate มา ยี่สิบบาทเนี่ย เล่นเลย เนี่ย จะมา อันนี้คืออัดคลิปด้วยนะเนี่ย <laughs> ในเกงก้า <laughs> เป็นไงครับ เป็นไง แปลกไหม แปลกไหม เรามาแปลก เรามาแหวก แล้ว แล้วเกงก้าเนี่ยก็จี้นี้หมดเลย โอ้โห เรา ตอนแรกอะเราหวังว่ามันจะออกสักอันหนึ่ง เกงก้าออก ออกจี้พลังจิตสักอันหนึ่งไว้ ไว้เรียกว่าไว้สู้กับเขา จี้พลังจิตเราไม่ออกเลยตอนนี้ เขาปั๊มสู้แล้ว พลังจิตเราไม่ออก พลังจิตเราไม่ออกใช่ไหม นี่เลยพลังจิตออกแล้ว เรา มามามา นี่เลยเราตัวในเบนซ์เยอะนักใช่ไหมเพื่อน ผมก็ยังเก็บวินไม่เสร็จเลยพี่ว่า <laughs> ผมก็ยังไม่เสร็จ ผมก็นี่แหละเพิ่งว่างเหมือนกันเนี่ย ก็ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นทุกคน อีกยาวไกล ใช่ครับ เด็กปีศาจเกิดเยอะ เราต้องสวนกระแส เรา เรา เราต้องแทงสวนทุกคน บอกเลย เรา เราสายแทงสวน ปีศาจมันเยอะตอนนี้ เรา เราเรียกว่า เราต้องหาเด็กแปลกๆมาเนี่ย ตอนเนี้ย คือเราเจอเด็กอยากเล่นเราเล่นไปเลย ใช่ผมแนะนำเหรอ ผมมาเล่นแต่เด็กแปลกๆอะตอนเนี้ย โอ้โห แล้ว ถ้าจะออกมาอย่างนี้นะ ไม่เป็นไร เราเอาตัวเนี้ยเราเทรดไปก่อน เด็กที่เล่นแล้วมือเราเดือด เมตามันเรียกว่า การที่เรามีเมตามัน มันทำให้เรียกว่าดวงเราไม่ดี เรา เราต้องขัด เราต้องขัดดวง ผมว่าเราต้องขัดดวง เราต้องขัดดวงมาเล่นแปลกๆเหมือนกับผมนี่ไง เนี่ย อันนี้คือขัดดวงแล้วนะเนี่ยทุกคน กาล่างปกติเก่งกว่า อี เอ็กซ์ อีก ความรู้สึกส่วนตัวเลยตอนนี้ผมว่ามันเก่งกว่ามากเลยนะ กาล่างปกติตีห้าสิบ เอ้า โอ้โห เอาชนะได้ไงอ่ะ โอ้โห เราไม่ได้โชว์พลังเลย ตัวไหนฟาเจด แป๊บนึง นั่งคิดแป๊บคลัง โอ้ คลังสับโปเกมอนก็ไม่เยอะด้วย บอกเลยผี ผีต่อยหนัก เขาเรียกว่าเด็กผีต่อยหนัก เนี่ย เอามาสานต่อจากไลฟ์ครั้งที่แล้ว ไลฟ์ ไลฟ์สดครั้งที่แล้วนี่ก็ ก็สร้างได้ไปนิดนึงแล้ว เราก็เลยเอามาสานต่อว่า รุ่งหรือร่วงจริง ตัวดอกไม้ ร่าง ร่างของคุไซฮานะไหม ใช่ ใช่ ใช่ไหม อ๋อ ไอ ไอ ไอนี่ปะ อ๋อ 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 เริ่มคิดออก เริ่มคิดออก เริ่มคิดออกแล้ว เริ่มคิดออกแล้ว โอ้ ตัวนั้น ตัวนั้น ตัวนั้นก็เตรียมอยู่ เตรียมเด็กอยู่ เตรียมเด็กอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เอาออกมา ตอนนี้เรา เราขอมาสานต่อเด็กผีต่อสู้ของเราก่อน เอ้า เราคนในนี่นี่หว่า ขอหน่อย เรา เรา เราตั้งไปอีกตัว เรา เราตีเลย เดี๋ยวเทิร์นหน้าแน่นอนเรา เราได้หัวอยู่แล้วอะ เราเล่นเด็กนอกเมตาเท่ากับว่าเราจะมีดวงในการทอย
เราจะมีดวงในการทอย
ทอยเหรียญ เราว่าเราขอดวงละ เราขอดวงเราหน่อยนะ ขอหัวนะ
แหมเพิ่งโม้กับคนดูไปออกก้อยให้เราโชว์คนดูอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เรา เรามามือดีเนี่ย ที่ Energy ต่อสู้เราไม่ออกด้วยนะ ไว้เล่นเป็นคอนเทนต์ไลฟ์สดรอบ รอบอื่น โอ้ ขอบคุณ โอ้โห ขอบคุณน้องมิก น้องมิก โอ้โห น้องมิก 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 ตาหน้ามาเลย ถ้าส่งขนาดนี้ น้องมิกมาเลยมา มาเลยมา ถ้าพูดใช่ขนาดนี้ น้องมิกมาเลยมา มาเลย มาเลย น้องมิก โอ้โห ยี่สิบเอ็ด อัน ขอบคุณน้องมิกมาก มาเลยมา มาเลยมา ถ้ามา ยี่สิบ เหรียญ มาเลยมา เด็กเร็ว เร็ว น้องมิก เด็กเร็ว เด็กเร็วเลย เด็กนี้คือเด็กเร็วมาก เร็วแบบ ฟาสแปดอะ เด็กเนี้ย ขอตาก่อนจานตีผม เออ น่าจะเป็นเวรกรรมของเรานะเนาะ เขาเล่นพืช เรา โอ้ เขามาแบบสวยงาม เออ เรา ในแพทนี้เรา เรายังไม่มีเด็กพืชเป็นของตัวเองเลยนี่นะ เดี๋ยวเราค่อยทำเด็กพืชดีกว่าทีหลัง เดี๋ยว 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 ไม่ใช่อีกแล้ว เริ่ม เริ่ม เริ่มชักไม่ใช่อีกแล้วนะ ทุกคนเห็นพลังงานไหม แปลกๆ แปลกๆ พลังงานนี่แปลกๆ มัน มันมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็จริง แต่ไม่ ไม่ควรจะมาอยู่กันอย่างนี้ ทำไมเขาเปิดด้วยพลังงานอื่น โอ้โห โอ้ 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 โอ้โห เออ ลบเด็กนี้ นี้ทิ้งเถอะ คิดเหมือนกัน มันอยู่ที่คนเล่นหรือว่ามันอยู่ที่เด็ก <coughs> ผมว่าผมก็ไม่ค่อยที่จะมั่นใจตอนนี้ตัวเองหน่อย ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่เราชนะนะ เราชนะนะ เขามาประมาทพลังของเราเกินไปละ โอ้โห อุตส่าห์ไม่ใส่ energy มานะเนี่ย โอ้โห แต่เขาก็ประมาทพลังเราเกิน เป็นไงเพื่อนพลังเรา ได้อยู่ <laughs> Meta ไง meta ก็โดนเราตบในตัวเดียว อันนี้พูดจริงๆจากความรู้สึกที่เล่นแบบเกมโปเกมอนมาเลยนะผมว่า meta มันก็ meta เถอะ แต่ว่าแบบมันขึ้นอยู่กับว่ามันไม่ได้ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือมันแค่มีเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะ แต่แค่ถ้าถ้าหากมือเราไม่ดีอะไรเราไม่ดีอย่างอื่นเหตุผลอื่นมาประกอบด้วยอ่ะ เราก็แพ้ได้นะ ใช่ ตัวอื่นเอามาให้โดนตีใช่ เราวางแผนไว้หมดแล้ว เออ เฮ้ย พี่ว่าเราเก่งเราเก่ง เราเราอยู่ในค่อนข้างที่จะเก่ง เก่งมาก เราบอกเลยว่า บอกเลยว่าเคยแบบไปไปไปแข่งเคยไปแข่งโปเกมอนนะโปเกมอนแบบหน้าปากซอยอ่ะเขาเปิดเป็นซุ้มอ่ะซุ้มโปเกมอนโปเกมอนสัตว์ปีกตอนนั้นไปแข่งโปเกมอนสัตว์ปีกกัน ก็สนุกดีมีมีการเรียกว่า เรียกว่าในซุ้มโปเกมอนสัตว์ปีกตรงนั้นมีการเรียกว่า ให้ของรางวัลสำหรับผู้ที่เป็น ผู้ชนะด้วยโหสนุกมากเนี่ยเออเนี่ยก่อนที่จะมาเล่นเกมโปเกมอนนี้คือเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์สายสัตว์ปีก ที่บินไม่ได้ <laughs> เก่งแต่ดวงไม่มีก็แพ้ใช่ครับใช่ใช่ เกมนี้บอกเลยว่าใช้ดวงเยอะนะ อันนี้จะพูดอะไรให้อย่างหนึ่งทุกคนคิดว่าการทอยเหรียญเนี่ย มันล็อกผลไว้ยัง เอามาชะโมไปตีกันน้องมิกเอ้ยน้องมิกรู้มุกแล้วด้วย ทุกคนคิดว่าเกมนี้มันล็อกผลไว้หรือยัง คิดว่าไงคิดว่าไง แบบทอยเหรียญอะ เฮ้ยปอกปอกไม่ไม่ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวเหรอปอกปอกเนี่ยอยากกินเลยอะ อืมแบบอยากมีความลับอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับทุกคนเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจบแมตช์นี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกกับทุกคนเรื่องทอยเหรียญให้ดูมีเรื่องอยากมาเมาส์เหลือเกินเรื่องทอยเหรียญเนี่ย เรื่องทอยเหรียญนี่สุดจริง เพิ่งเพิ่งเจอมากับตัว ใครบอกว่าเกมนี้นี่ไม่มีล็อกผลน่ะตีเลยนะเฮ้ยมาซาชา เขาสับไหมเขาต้องสับออกนะเพื่อน ไม่สับห้าสิบพอดีด้วย ถ้าอยู่ในไลฟ์ก็คือสับ ฮิวฮิวสวนฮิวสวนเขาฮิวสวน อืม ยังไงเขาก็สับออกอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเขาจะสับออกจริงๆอ่ะ เราเรียกว่า ถ้าเขาจะสับอย่างเงี้ยไปเราใช้ไปเลย เราไม่กลัวเราใช้ไปเลย ถ้าเขาจะสับเราก็ให้เขาสับ อย่างน้อยเราก็ได้ตีตัวหลังเขาฟรีถ้าเขาจะเอามาแบบยื้อแท้งอย่างนี้ มาเราได้ตีฟรีแล้วหนึ่งเราได้ตีฟรีแล้วเราได้ตีฟรีแล้ว เอาดิเพื่อนนะเพื่อนไม่เคลียร์เพื่อนฮิวไม่ได้เพื่อนไม่เคลียร์เพื่อนฮิวไม่ได้นะเพื่อน บอกเลยว่าไอ้การทอยเหรียญเนี่ย มันล็อกผลไว้อยู่แล้ว มันมีเหตุการณ์หนึ่ง ตอนที่ผมทอยเหรียญใช่ไหม แล้วแล้วช่วงนั้นน่ะตอนทอยอ่ะ มันได้หัวแล้วอยู่ดีเน็ตหลุด มันรีกลับมาทอยใหม่แต่ทอยคนละแบบคนละท่านะได้หัวเหมือนเดิมไม่ว่าจะทอยยังไงก็ตาม นี่แหละมันล็อกผลไว้ทุกอย่างหมดแล้วแบบ โอ้โหแบบไอเราก็นึกว่ามีท่าไหน สุดท้าย สุดท้ายก็ โอ้ ว่าสุดท้ายเราก็ เท่าไหร่อ่ะ ร้อยหนึ่ง อ๋อ ร้อยหนึ่ง โอ้ ใจชื้น โดนร้อยหนึ่งเราก็ยังใจชื้น เราโดนร้อยหนึ่ง อืม ถ้าเราสับมาอย่างเงี้ย ฝ่ายตรงข้ามเขาก็อาจจะฮิวห้าสิบ ห้าสิบ แปดสิบ เราสับออก ถ้าฮิวเขาได้แปดสิบ ถ้าฮิวเพิ่มเขาได้ร้อย เขาต้องใช้ฮิวสองอัน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ถ้าเขาฮิว ฮิวไปร้อย เขาก็โดนมาชาโดว์เราอยู่ดี เราเซต นี่ฮิว อะไรวะ แต่ไม่มีพลังงาน ไม่มี energy โอ้โห จะเยอะไปไหนอะพี่ ได้อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยสมุทรสาคร แมกยูกะ ปาโลมา เฮ้ย เรา เขา เขาไม่หลงกลเรานะเนี่ย เฮ้ย แต่เขาต้องสับปะ ตี ตี ถ้าตี เราก็ไม่แตกอีกอะ อืม อันเนี้ย อันเนี้ยคิดหนักแล้ว อันนี้เริ่มคิดหนักแล้ว ว่าเราจะเล่นเพย์ไหน คืออีกฝ่ายใช้ ใช้น้องปี้เราอะ ใช้เซราปี้มาได้อะ ปาโลมาฮีโร่ เออ น่าเล่นอยู่เด็กนั้น เห็น เห็นการ์ดมัน มันดูดี ตีไหมเพื่อน ตีมาไหม ตีมา ถ้าเพื่อนไม่สับออก โอ้โห อันนี้คือวัดดวงเลยนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเล่นถูก เราแพ้ ถ้าแบบทอยหัวอย่างช่ำเลยอะ เฮ้ย เพื่อน ถ้าเพื่อนเติมให้น้องปี้ เพื่อนก็มีโอกาสรอดนะเพื่อน เพื่อนก็มีโอกาสสวนเราคืนนะ แต่ เออ อยู่ไหน เออ อยู่ไหน อยู่ไหน ยังไม่ได้เล่นเลย เฮ้ย เล่นในเนี่ย เล่นมีมิกคิวอ่ะ ใช้ได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามเล่นแปลกๆนะ มีฝ่ายตรงข้ามคือมันมีโอกาสแพ้ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็เรียกว่า ถ้าหากใช้โอกาสตรงนั้นน่ะ สู้ต่ออะ เรามีสิทธิ์แพ้ได้เลย แต่ไม่เป็นไร ชนะถือว่าเป็นผลดีกับเรา เอ้ย แต่ลาพาร์ทโคตรปั่นอ่ะ เรา ไปเราเอาโกดของเราไปตั้งเหมือนเดิม โอ้ เราเจอ เราเจอน้องมิว มิวทู โปเกมอนอยู่ไหนลาพาร์ทมัน มันไอ้นี่ มันจะพาเพื่อนขี่หลัง มันไม่ใช่เกมนี้ ไม่ใช่เกมนี้ เกมนี้ลาพาร์ทมันก็พอได้ มันอยู่กลางๆ ตอนนี้ tier ลาพาร์ทอยู่กลางๆ ไป ไม่ไม่อ๋อพี่ขอโทษขอโทษขอโทษนึกว่าหมายถึงลาพาสนี้ลาพาสอยู่ไหนก็มันก็เป็นตัวแก๊งที่ที่ที่ดีอยู่เหมือนกันนะมันไม่ใช่แบบเรียกว่า มันไม่ใช่ตัวแบกแต่มันแก๊งแบบแก๊งฝ่ายตรงข้ามพาพาเพื่อนไปแก๊งได้อะไรได้เนี่ยมันก็เก่งอยู่นะ มันก็ทำให้เล่นได้อยู่นะ ไม่ได้แย่นะลาพาสเนี่ย แต่ มัน มันก็เล่นได้เกือบหมดมันก็มีเก่งบ้าง เราเราเราตีสดก่อน เราตีสดงดเชื่อก่อนเราขอดึงสองก่อน เรา X Speed กลับมาเลย โอ้มาชาโดเราสอง อืม เราตีห้าสิบเข้าไปเลย เอออันนี้ไม่รู้แฮะ เคาน์เตอร์เมเนจี้ยัดแน่นอนเลย ใช้สองใบเหรอ อืม โอ้เราเจอมิวทูนี่เราเล่นยากอยู่นะตอนเนี้ย มีแต่หวังเราต้องหวังการ์ดดึงใบต่อไปเราเลย เราต้องหวังการ์ดดึงใบต่อไปเราอะขอดีๆถ้าการ์ดดึงใบต่อไปเราไม่ดีนี่คือสู้ยาก อู้อุ้ย สั่งได้ดั่งใจ สั่งได้ดั่งใจเหลือเกิน ตอนนี้การ์ดตามสั่งเรามาแล้วสั่งได้ดั่งใจ เรา เราขอ เขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราไหมเล่นมิวทู เขาซาคากิมังคุดน้อยเก่ง มังคุดน้อยแจกฟรีด้วยตอนนั้นจานจำได้ ออกมา โปเกมอนหนึ่งเดียวของเรา อืม ไป อืมมังคุดออกมานานแล้วมังคุดอะครับ ใช่ คิดว่าคิดว่าชนะแล้ว ถ้าฝ่ายตรงข้ามฮิวนี่คือหน้าแหกเลยนะ จานหน้าแหกเลยนะเขาฮิวใส่จาน เขาเติมสาม กลัว กลัวเขาฮิว แค่นั้นเลย กลัวเขาฮิวมาก เขาใช้เขาใช้ support card ไม่ได้ เรียบร้อยชนะแล้ว เราชนะ meta ของเราด้วย เกงก้า เกงก้าหมัดหนัก เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไปเลยมาเพื่อน แปะ ขอบคุณที่เป็นหนูทดลองนะเพื่อน ไป
สำหรับวันนี้ ToiHai ก็คงจะต้องลาไปก่อนขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมคลิปจนจบแล้วเจอกัน